ว าย เค เจ Medical Center by Theerathornclinic สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์แอดมินด้วยนะคะโหคือเปิดมาก็เห็นเลยนะคะว่าหน้าเปลี่ยนนะคะ สวยขึ้นมากๆนะคะ อันนี้กี่วันนะคะแอดมิน
สิบสี่วันเท่านั้นค่ะ
สิบ สิบสี่วันเท่านั้นนะคะ ให้ดูกันเลยนะคะ โอ้โห สวยมาก
ทรงสวยมาก
อ่ะแคปนะคะ ถ้าใครอยากได้ทรงนี้นะคะ เปิดโอกาสให้แคปกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวหมุนอีกข้างหนึ่งนิดนะคะคุณพี่ค่ะ นี่นะคะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะ ทรงจมูก สิบสี่ วันจริงหรือเปล่าคะเนี่ย บวมช้ำน้อยมากๆเลย
ด้านหน้านิดนึงค่ะพี่แนท
อ่ะเดี๋ยวหน้าตรงนะคะ
นี่
มาพูดคุยกับลูกค้าคนไข้กันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นะคะ ก็วันนี้มา follow ใช่ไหมคะ
ค่ะสิบสี่วัน
ตัดใหม่ด้วยเนอะนะคะ
ตัดใหม่แล้ว
โอ้โห มาเดี๋ยวดูรูปหน้าตรง อุ๊ย ใครคะเนี่ย
หน้าเด็กลงแบบมากๆเลยนะคะ
เธอคนนั้นคือฉันอีกคนหรือเปล่าคะ
เมื่อสิบปีที่แล้ว
เมื่อสิบปีที่แล้ว
เออ
<laughs> นะคะ ต้องถามว่าของคุณพี่เนี่ย เคสคุณพี่นะคะ เป็นเคสแก้หรือเสริมใหม่คะ
แก้
เป็นเคสแก้เนาะ ก่อนหน้านี้เคยทำมากี่ครั้งแล้วทำแบบไหนมาบ้างคะ
หนึ่งครั้งแล้วก็เป็นซิลิโคนแบบเก่า
เป็นซิลิโคนแบบเก่าสมัยนานมาแล้วเนาะนะคะ
นานมาแล้วอะเนาะ
ทำมานานกี่ปีแล้วคะเนี่ย
สิบกว่าปี
สิบกว่าปีแล้วนะคะ เรื่องพังผืดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะ แล้วมันมีปัญหาอะไรยังไงทำไมถึงตัดสินใจอยู่กับเรามาสิบปีแล้วทำไมถึงตัดสินใจอยากแก้ล่ะคะ
ด้วยโงเ่เฮงอยากเปลี่ยนใหม่แล้วก็เบื่อทรงเก่าแล้วก็มันดูแข็งทรงเก่า
ค่ะ ก็เลยตัดสินใจหาที่แก้เห็นคุณพี่บอกว่าก็ดูไว้หลายคลินิกเหมือนกันเนาะนะคะ แล้วก็วางมัดจำไว้แล้วด้วย
ใช่
นะคะ แต่ก็ตัดสินใจละทิ้งมันไปแล้วก็มาหาคุณหมอกัน อะไรเป็นจุดตัดสินใจให้คุณพี่แบบว่ายอมที่จะทิ้งมัดจำกับที่อื่นแล้วเข้ามารับการรักษาเข้ารับการแก้ไขกับคุณหมอกันล่ะคะ
มันมีทรงที่เราชอบในทรงที่เขาให้เลือกเป็นทรงมหาเศรษฐีอะค่ะแล้วก็เราอยากปรับเปลี่ยนโงเ่เฮงของเราด้วยและเป็นทรงที่ถูกใจ
นะคะ
ที่เราอยากได้
ไม่ว่าจะเรื่องทรงเรื่อง
ค่ะ
สายมูต่างๆที่เรามีความแบบเชื่ออยู่แล้วเนาะต้องบอกว่าต้องโน้ตไว้ก่อนนะคะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใคร ก็แล้วแต่ความเชื่อนะคะในในเคสนี้เขาก็มีความเชื่อในเรื่องของการปรับโงเ่เฮงถ้าถ้าพูดตรงๆก็คือมันคือรูปลักษณ์นั่นแหละนะคะถ้าคือแบบว่าเรามั่นใจมากขึ้นอะไรมันก็จะดีๆตามมานะคะแล้วหลังไปทำไปสิบสี่วันเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ไม่บวมเลยค่ะบวมน้อยน้อยที่สุดที่ที่จากที่เราเคยทำมาครั้งแรก
นะคะ open บวมน้อยกว่า close อีกนะคะโอ้โหถ้า
ใช่
ใช่ค่ะ
ใครที่กังวลว่าทำ open ไปต้องหน้าปูดหน้าเขียวดูเคสนี้ไว้เป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ
สิบสี่วันเท่านั้น
เคสนี้ของพี่เขาสิบสี่วันแล้วพี่เขา confirm แล้วว่าทำ open เนี่ยบวมน้อยกว่าเขาที่เคยทำ close มาอีก
ใช่
นะคะแล้วได้เห็นกระจกส่องกระจกถอดเฝือกออกเรียบร้อยเป็นยังไงบ้างคะกับความประทับใจแรก
ใช่ค่ะ
คือหน้าเปลี่ยนไปเลยแล้วก็เป็นทรงที่เราอยากได้
นะคะ
นะคะ ชอบถูกใจเลย
สวยมากเลยเนอะนะคะดูหน้าเด็กไปเลย
อ่าถูกถูกถูกใจเราด้วยไงทรงเนี้ยที่เราอยากได้
ตรงตามเล็บที่ request กับคุณหมอเลยนะคะ นี่นะคะสิบสี่วันบวมช้ำน้อยมากนะความเขียวในแอดมินหาไม่เจอเลยนะคะ คือแทบจะแบบว่า เหลือรอเข้าที่อย่างเดียวอะนะคะ
ใช่ค่ะ
สวยมากๆเลยนะใครอยากได้ทรงนี้แคปได้เลยนะคะ จะมีการยุบตัวลงอีกนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยเนาะนะคะ ถามถึงฝีมือของคุณหมอกันนิดนึงว่าหลังจากที่เราได้ผ่านประสบการณ์เราทำมาแล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้ครบสิบสี่วันแล้วเนี่ยฝีมือของท่านนะคะสมกับที่เราศึกษาหาข้อมูลดูข้อมูลมาไหม
โอเคในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่า ด้วยเทคนิค โอเพ่นเนาะ คุณหมอเก่งจริงๆค่ะเนาะ
นี่นะคะก็เรื่องโอเพนนี่ก็ต้องยกให้หมอกันเนาะนะคะ
อืมเก่งจริงๆ
โอ้หน้าเปลี่ยนเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนแค่จมูกนะรูปหน้าโดยรวมของคุณพี่เขาก็ดูเปลี่ยนไปด้วยนะคะจากรูปเมื่อกี้นะคะ before after นะคะจะเห็นกันชัดเลยนะคะว่าหน้าเนี่ยดูเรียวขึ้นด้วยอ่าพอจมูกยาวขึ้นเนาะ
เรียวไหม
ใช่
มีแอบไปแบบทำหน้าอะไรมาหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่
มีเติมฟิลเลอร์
เหรอ ไม่มีไม่มี
<laughs>
นะคะ
ไม่มี
ก็จมูกนะคะสังเกตหน้าตรงเนี่ยดูกันชัดๆเลยนะคะว่าหลังทำนะคะสิบสี่วันปลายจมูกปิดดีขึ้นนะคะเห็นรูจมูกน้อยลงนะคะพอก็มีคนเชื่อในเรื่องของโหงวเฮ้งตรงนี้เหมือนกันว่าถ้ารูมันเปิดไปเนี่ยก็ไม่ดีนะคะเงินทองมันจะไหลออกหมดนะคะเราก็ต้องเก็บไว้บ้างมีถุงน้ำนะคะเก็บถุงซับเนาะเก็บไว้นะคะอ่า
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้มีคนในครอบครัวได้เห็นจมูกหรือยังคะ
ยังเลยเนี่ย
ยังเลยเนาะรอเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะ
รอโอเค
ก็รอ feedback นะคะว่า กลับไปหาเจอคนในครอบครัวเนี่ยมาอัปเดตเราอีกทีตอนหนึ่งเดือนว่าจะ feedback จะเป็นยังไงนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาให้อัปเดตโหงวเฮ้งกันด้วยเนาะนะคะสำหรับใครที่มีความเชื่อในเรื่องนี้นะคะก็
ใช่ค่ะ
เรื่องการบริการของธีราทรคลินิกหรือว่า วาย เค เจ เป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะพนักงานยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับดีทุกคนเลยค่ะเป็นกันเอง
มาคลินิกบ่อยไหมคะคุณพี่
ตามใบนัดค่ะ
นะคะมาเหมือนบ้านเนาะช่วงแรกนะคะก็
ค่ะ
หนึ่งถึงสาม วันแรกเนี่ยเราเรียกคนไข้เข้ามาทุกวันนะคะมีการฉีดยาทำแผลให้เนาะนะคะอบแสงลดบวมให้ด้วยนะคะใครทำแผลไม่เป็นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะหรือว่าใครเป็นมือใหม่ด้านศัลยกรรมไม่เคยทำจมูกมาก่อนไม่ต้องกังวลเลยนะคะแล้วก็พวกรายการอาหารต่างๆนะคะเรามีให้ครบเลยเนาะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เมนูของคาวของหวานนะคะของแสลงว่าห้ามกินอะไรบ้างเนี่ยเรามีทุกเมนูนะคะ
ใช่แล้วคุณหมอก็ดูแลเคสเองด้วยนะคะ
อ่าได้เจอคุณหมอบ่อยไหมคะ
ตามที่ใบนัดค่ะ
เจอทุกรอบที่มาคลินิกนะคะอ่าดูแลเองนะคุณหมอกันดูแลเองนะคะก็เดี๋ยว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก่อนจากกันเดี๋ยวคุณพี่ฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังลังเลนะคะอยากทำจมูกแต่ไม่รู้จะไปทำที่ไหนดีนะคะแนะนำหน่อยค่ะ
ค่ะถ้าใครที่มองหาหลายคลินิกแล้วนะคะยังไม่จบสักทีแก้หลายครั้งนะคะยังไม่ถูกใจมาที่นี่เลยค่ะจบด้วยทรงที่เราต้องการแล้วก็บวกด้วยโหงวเฮ้งค่ะเป็น request กับคุณหมอได้ว่าจะอยากได้ทรงไหนมีรูปแบบให้ดูค่ะตามที่ถูกใจเราค่ะ
นี่นะคะอยากได้แบบไหนยื่นเล็บให้คุณหมอได้เนาะนะคะ
ใช่ได้ค่ะ
ปรึกษากับคุณหมอพูดคุยกับคุณหมอได้เลยนะคะ
ค่ะ
ก็ในวัน consult เนี่ยคุณหมอไม่ได้ดูแค่แบบภายนอกเท่านั้นนะคุณหมอมีการเช็คโครงสร้างด้วยนะคะว่า
ให้เหมาะกับหน้าเรา
นี่นะคะนอกจากจะมีทรงให้เลือกแล้วก็คุณหมอก็ออกแบบร่วมกับคนไข้ด้วยเนาะพี่เนาะว่าเราอยากได้แบบไหนคุณหมอมีแผนการจะปรับยังไงนะคะ
ใช่ ค่ะ
พูดคุยกันให้เข้าใจนะคะจะได้ทรงออกมาถูกใจ
ที่เหมาะกับหน้าเรา
อ่านะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะยังไงวันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะแล้วก็ฝากติดตามด้วยเนาะคุณพี่เนาะเดี๋ยวมาอัปเดตหนึ่งเดือนนะคะ
ใช่ อัปเดตใหม่ ใช่
ก็วันนี้สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ